Hello student, welcome to our class. วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนนะคะคำศัพท์นะคะ ใน Classroom นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ มาค่ะดูสิคะ What's this? ได้ไหมคะเด็กๆ ต้องค่ะ Table table. Repeat after me. Table table ก็คืออะไรคะเด็กๆ โต๊ะนั่นเอง Good job. ต่อไปเลยนะคะ Folder folder ก็คืออะไรคะเด็กๆ แฟ้มสะสมงานนั่นเอง เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ Marker marker ก็คือปากกานะคะ ปากกาเคมีนะคะ ต่อไปค่ะ Stapler. Oh, I'm sorry, stapler stapler. Repeat after me. Stapler stapler ก็คืออะไรคะเด็กๆ ก็คือแม็กนะคะ Good job. เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ What's this? Computer computer ก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ Well done. ต่อไปนะคะคำว่าอะไรคะเด็กๆ Clock clock. Repeat after me. Clock ก็คืออะไรคะ นาฬิกานะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ มาแล้ว Poster poster อันนี้นะคะนักเรียนพอจะเดาความหมายได้ไหมคะ ก็คือแผ่นป้ายโฆษณานะคะ หรือโปสเตอร์ในทับศัพท์ภาษาไทยเรานะคะ ต่อไปค่ะ รูปอะไรเอ่ย What is this? มาดูนะคะ Pencil case pencil case ก็คือกล่องดินสอนะคะ Good job. ต่อไปนะคะ Calculator calculator. Repeat after me. Calculator calculator ก็คืออะไรคะ เครื่องคิดเลขนะคะ ต่อไปค่ะ Chair chair ก็คืออะไรคะเด็กๆ ก็คือเก้าอี้นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะคำสุดท้ายนะคะ Teacher teacher ก็คืออะไรคะ คุณครูนะคะ ก็คือก็อยู่ใน Classroom เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนทบทวนคำศัพท์เสร็จแล้ว ให้นักเรียนนะคะ open your workbook นะคะ open your workbook page 5 ให้เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 5 นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำนะคะ ดูนะคะ มีด้วยกัน 11 ข้อ คุณครูมีรูปภาพนะคะ นักเรียนดูรูปภาพที่ 1 รูปอะไรคะเด็กๆ โต๊ะนะคะ table table ให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์ที่เราเรียนไปที่คุณนำเสนอไปที่ผ่านมานะคะ ให้นักเรียนมาเติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ เช่นข้ออะไรดีคะเด็กๆข้อที่ 10 แล้วกัน ข้อที่ 10 รูปอะไรคะเด็กๆ chair chair แล้วก็เอาคำว่า chair มาเติมคะ เติมได้ไหมคะ มีตัวอะไรบ้างก็คือมีตัวอะไรคะ C H A I R นะคะ ลองดูสิคะว่าใช่เปล่า ลองทำกันดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Goodbye, see you later.